ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านนะวันนี้ก็ ออกมาสำรวจ อ่างเก็บน้ำห้วยค้อครับวันนี้ มีทีมงานพี่หนึ่ง ออกมาก่อนละ แต่ยังหาไม่เจอเลยว่าลงตรงไหนเห็นแต่รถ จอดไว้นี่ บอกพี่แกให้ลง ด้านหน้าแต่ว่าไม่เจอ น่าจะลอยข้ามไปตรงนู้นแหละ เพราะว่ารถยังจอดอยู่นี่อยู่ แต่เราหาที่จอดรถแล้วก็ ไปแต่งตัวกันครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับมีน้าๆมาดำตามหมายที่เราบอกไปก็บอกว่าน้ำขุ่นบ้างหาปลาไม่เจอบ้าง แต่วันนี้เราจะมาให้เทคนิคการดำปลาการเข้าปลาน้ำขุ่นครับ มาดูจังหวะนี้ครับ จังหวะแรกแต้มแรกของวันนี้นะครับ เราใช้วิธีตามเสียงปลานะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งเสียงให้ดังๆนะครับเพราะว่าเสียงปลาตีหลุมดังเบามาก เสียงใกล้เข้ามาแล้วครับ เสียงอยู่ขวามือครับตอนนี้เราแอบลงที่น้ำขุ่นครับเพราะว่าน้ำมันสองชั้น นี่ครับ เจอตัวแล้วครับ
มาแต้มแรก ยิงสุดแขนเลย แต่ไม่ถึง ปลาเข้าไกล น้ำใสด้วย ไปแต้มแรก
เราตามมาดูจังหวะที่สองครับจังหวะนี้เราดำลงไป ถึงพื้นน้ำขุ่นเลยครับแล้วก็แงนหน้าขึ้นมา นี่ครับจังหวะนี้ลอยเข้ามาหาคนเลยครับ
ลอยเข้ามาแทบชน ยิงทะลุเลย สองแต้มแล้วแต้มที่สองแล้ว
เรามาดูแต้มที่สามนะครับ จะใช้เทคนิคเดียวกันกับแต้มแรกเลยครับ นี่ครับฟังเสียงครับ แล้วก็ค่อยๆตามไปครับ จังหวะแรกว่าจะ ดำผ่านไปแล้วครับ แต่ว่าได้ยินเสียงปลาก็เลยดำกลับมา จังหวะนี้วิ่งเข้ามาหาคนเลยครับ
กำลังจะลอยผ่านไปอยู่แล้ว ได้ยินเสียงตีหลุมตึ๊บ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 เลย ก็เลยลอยกลับมา <laughs>
จังหวะนี้ดำมาเจอปลาจอนครับ ปลาจอนจะเป็นปลาตัวเมียนะครับ เรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ จังหวะนี้ยิงข้ามหัวครับ นี่ครับ โอ้เสียดายมาก
โอ้ย ยิงไม่โดนอีกแล้ว โอ้ ตาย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 
นี่ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นน้ำแล้วครับ แต่ว่ายังหาทีมงานพี่หนึ่งยังไม่เจอเลยไม่รู้ว่าจะไปทางไหน เมื่อกี้ก็จอดรถอยู่ข้างกัน แต่พอขึ้นมาแล้วไม่เจอ น่าจะย้ายกลับไปทางนู้นแหละ ถ้าไม่ย้ายไปก็แปลว่ากลับก่อนแล้ว ผลงานครับ เจอปลาเยอะวันนี้พลาดเยอะ ได้มาสี่แต้ม ตัวใหญ่อยู่ ไซส์สองบวก พลาดเยอะเหมือนกันวันนี้ นี่ครับปลา ปลา ปลาอะไรวะ ปลายังวะ ปลา กระพง <laughs> ปลากระพงแทง ปลากระพงน้ำจืด <laughs> นี่ครับ ตัวเล็กกว่าทะเลนิดเดียวครับ นี่ โอ้ ดูฟันมัน
กัดมือไอ้เทียหนึ่งเป็นห้อย
แล้วก็ ปลา ทูน่าใหญ่
ชุดนะ
ตอนนี้ก็ปลากระพงแทง เดี๋ยวนั่งรอ พี่หนึ่งตอบแชทก่อน ไม่รู้ว่าแกไปทางไหนละ ครับวันนี้ก็ นั่งรอพี่หนึ่ง <laughs> นานแล้ว แกน่าจะกลับแล้วแหละ เพราะว่า ไม่เห็นตอบ เพราะว่ารถก็ไม่อยู่แล้ว รถก็ขับไปไหนแล้วไม่รู้ นั่งรอมาสองชั่วโมงละ รถก็ไม่อยู่ น่าจะกลับแล้ว ไปครับ เก็บของกลับบ้านกัน วันนี้ก็นี่ผลงาน สี่แต้ม ไปครับ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ